เก็บทุกอย่างอ่ะล่ะจ้ะ บ่ได้ว่าสิเอาแต่ดอกดอก เอาทุกอย่างเลยค่ะ ลืมหยังฮู้บ่ บ่อยากเว้าเด้อพ่อแม่พี่น้องสิว่าเอาอีกแล้ว ความเก่าน่ะ ลืมลับมีด <laughs> อิ้ว ลืมลับมีดจ้ะ เพีย ว่าพี่น้องจ้า เฮ็ดขนมกุยช่ายเขาบอกว่าแซ่บมากเลย กล้องลงหน่อยนึงก่อน เป็นกอเลยเนาะ เอาเป็นกอเลย สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้เลิกงานแล้วก็ฟ้าวเอาลูกมาส่งบ้าน เพราะว่าอยากพาพ่อแม่พี่น้องไปเก็บในเอื้อยสวยอยู่ แต่ว่าลางเทื่อก็เหลือโตนลูก เพิ่นนั่งถ่าในรถ แพทก็เลยเอาลูกมาส่ง แล้วก็ฟ้าวออกมาป่าพ่อแม่พี่น้องจ้า มาป่าหม่องมันหลายๆ ที่แพทเคยพามาเก็บมาล่ะ ที่มาเก็บม่วนๆ กันแต่โคมๆ ล่ะพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งว่าดอกลาวใหญ่ปานใดล่ะกะสิงามขนาดใดเนาะจ้ะเนาะ บ่ต้องลุ้นว่าสิมีหรือบ่มี มีแน่นอน แต่ว่าสิงามไปกว่าเก่าหรือว่าดอกสิออกหลายปานใดเนาะจ้ะเนาะ ไปพ่อแม่พี่น้อง ลุยกันเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ขับรถมาแดดดีดี พอมาฮอดป่า จักว่าหมอก จักว่าหยัง จักว่า <laughs> ครึ้ม พ่อแม่พี่น้อง ไป กะบ่เป็นอุปสรรคดอก เก็บคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ ว่าแต่ฝนบ่ตกเนาะจ้ะ พี่น้องจ้ะ มองเห็นเขียวมาแต่ไกล บาดไปพาในฮอดหม่องหั้นซ้ำ มาเบิ่งหม่องที่เฮามาเก็บกันเที่ยวแรกของปีนี้เลย ว่าพุ้นน่ะ เขียวเต็มเลย ที่แพทมาพ้อกับแฟนเที่ยวแรกเลยจ้ะ เบิ่ง ว่าพี่น้องจ๋า เมื่อกี้เห็นมีคนพื้นที่ คนประเทศนี่แหละจ้ะ เพิ่นย่างถือถุงไปถุงบักใหญ่ สองคนผัวเมีย คนละสองถุง <laughs> เพียหลาย แต่ว่ามันบ่ค่อยอวบปานใด อวบคือกัน แต่สิว่าบ่อวบเต็มเลยพี่น้องพุ้นนะ อี โอ้ย งามขนาดเลย เอาจักหน่อย ว่าสิพามาเก็บดอก บ่ได้เก็บแหละ เก็บอันนี้ล่ะ เก็บนี่แหละ สวยๆ เนาะ เก็บทุกอย่างอ่ะล่ะจ้ะ บ่ได้ว่าสิเอาแต่ดอกดอก เอาทุกอย่างเลยค่ะ ลืมหยังฮู้บ่ บ่อยากเว้าเด้อพ่อแม่พี่น้องสิว่าเอาอีกแล้ว ความเก่าน่ะ ลืมลับมีด <laughs> อิ้ว ลืมลับมีดจ้ะ เพีย ว่าพี่น้องจ้า เฮ็ดขนมกุยช่ายเขาบอกว่าแซ่บมากเลยเนาะ แซ่บคัก อุ้ยนะ หม่องนี้ดินเหนียว ดินบ่ค่อยล้วนปานใด นี่เบิ่งอันน้อยๆ เพิ่น หุ้ย ไปถืกอันน้อยเพิ่น หม่องนี้ดินมันบ่ค่อยร่วน แต่ว่างามสุดยอดเลยพุ้นนะ เบิ่งพี่น้องจ๋า หมู่เจ้าเบิ่ง ไป เดี๋ยวสิพาไปเอาหม่องเก่าหั่นละ มันก็อดเอาบ่ได้เด้อล่ะ นี่มันใหญ่ งามปานเนี่ย เบิ่งติล่ะ อุ้ย โพดโพแล้ว บักโมบักแตง <laughs> งามคัก เนาะ ป๊าด คืองามคักแท้ อุ้ย สุดยอด อดเอาบ่ได้แล้ว เอาจักหน่อย เอาสักหน่อย เอาสักหน่อย เนี่ย เอ้ย ลำเพิ่นมึง พี่น้อง <laughs> สุดยอดอีหลี กล้องหมุนเลื่อยค่อยเลื่อยค่อย ขามาดามนี่ล่ะไปส้นเพิ่น งามกะดอกกะเดี้ย เอ้ย เอาจุ่มนี่จักหน่อยนะ ก่อนสิไปพุ้น ดินมันเหนียวคักแหม หม่องนี้ เพราะน้ำเพิ่งท่วมขังลง เพิ่งอันนี้บกไปเนาะ ดินเลยเหนียว ล้างออกยากอยู่แบบนี้ ติโท เดี๋ยวพาไปเอาหม่องเก่าน่ะจ้ะ ที่มาก็เอื้อยสวยเนาะ ย่างมาเซาหาภาพ เออ ย่างลัดป่าลัดเขามา มีเขาอยู่ทางใดล่ะมาดาม <laughs> แถมเขาให้ <laughs> อิ้ว คุณนะ พี่น้องจ๋าดูสิคะเนี่ย ซาบลาบอยู่นะ หมู่เจ้าว่าหยังคะน่ะ นี่คือกระเทียมจ้ะ เต็มไปหมด เบิ่งกันก่อนนะ ให้ดูก่อน ให้ดูก่อน พอพี่น้องว่า เบิ่งให้หยังคือบ่เก็บ เดี๋ยวพาไปเก็บหม่องดินบ่ร่วน ก็ให้เบิ่งนำ แม่นเบิดเลยนี่ เนี่ย พุ้นน่ะ เต็มอยู่พี่น้อง เดี๋ยวให้ดินมันอันนี้ก่อนนี่ เดี๋ยวสิพามาเก็บหม่องนี้ เพราะว่ามันบ่ทันได้ใหญ่คักปานใดอะนะ นี่ เบิ่งติล่ะ สาบลาบอยู่เนาะ เฮ้ย โพดโพแล้วนี่ ไป พุ้นน่ะ เต็มไปหมดเลย เฮ้ย เกินไป เยอะเกินไปเขาว่า <laughs> มาเหยียบน้ำ เห็นไหม เห็นไหม หมู่เจ้าเบิ่ง เนี่ย เฮ้ย งามสุดยอดเลย แต่ว่าหม่องนี้สงสัยฮอยนกนอนนำ แน่เบิ่งในใบเห็นฮอดขี้นก เพีย เต็มอยู่ นี่ หม่องที่แฟนแพทเรามายืนง่อยขอนเล่น อันนี้ก็ฮอยที่มาดามเราตัดไปเห็นบ่ เพิ่นก็สิขึ้นมาจังซี่ เฮาตัดไปแล้วเพิ่นก็งอกมาใหม่ ไป พาไปเบิ่งจุ่มพุ้นเนาะ ยี่ มีแต่กระเทียม เหมือนสวรรค์ เขาเอิ้นสวรรค์บนดิน เต็มไปด้วยดอกกระเทียม เต็มไปด้วยดงกระเทียม เขาเอิ้นว่าดงกระเทียมอีหลีเนาะ ย่างไปทางใดก็มีแต่กระเทียม เนี่ย มันก็บ่ทันได้ใหญ่ปานใดเนาะ พุ้น พุ้น หม่องนั้น เฮาเก็บกันอยู่พุ้น กับเอื้อยสวย กับพี่สุวรรณ นี่ บ่ทันใหญ่ปานใดจ้ะ นี่ ตอนนี้มันอยู่ริมถนนโพด ตัวนี้เป็นตาเอาได้อยู่ มันเป็นตาเอาได้ มีฮอยคนมาเก็บคักแล้วนะ ยาวไปฮอดพุ้น พุ้น เฮ้ย โพดโพนะเจ้าเนาะ บักโม่บักแตง โอ้ย ในหนทางมีแต่กระเทียมสองฝั่ง พี่น้องเบิ่งเนี่ย แม่นเบิดเลยเนี่ย <laughs> โพดโพค่ะ พูดซาบลาบอยู่ เฮาไปเก็บข้างใน เนี่ย เฮาสวยเลือกได้ ก็เฮาเกิดมาสวยแล้วก็เลือกได้พร้อม อย่า ฮอดแล้ว ฮอดหม่องที่มาเก็บกับเอื้อยสวยกับพี่สุวรรณแล้ว พี่น้อง ไป เดี๋ยวพาไปเลือกเอาข้างในๆ สวยๆ เป็นกอเป็นกออยู่ไหม งามขนาดเลย โอ้ พุ้นเด็กเขาเจ้าก็มาเก็บอยู่นี่ <laughs> สิแพทย์ว่าฝรั่งย่างมาพุ้นนะ กำลังก้มๆ เงยๆ อยู่พุ้น ซ่างเพิ่นให้เพิ่นเก็บ เฮาเดี๋ยวเฮาเก็บอยู่นี่ แต่ตั้งกล้องเก็บอยู่นี่ ฝรั่งเขาพากันเก็บอยู่ฝั่งนั่น เดี๋ยวเฮาเก็บอยู่ฝั่งนี้ นี่ เห็นบ่พุ้นนะ เพิ่น โอ้ย งามขนาดเลย มา ตัดเลยค่ะ มันไม่รอแล้ว มีหมู่ตัดแล้ว เพิ่นตัดอยู่ทางหน้า <coughs> บ่ได้ฮ้องถามเพิ่นดอก เพิ่นมากับเมียเพิ่นนั่นล่ะ เพราะแพทย์เห็นอยู่ จอดรถหม่องเดียวกัน แล้วเพิ่นย่างนำหน้ามาก่อน นึกว่าดอกยาวแล้วก็บ่ทันยาวปานใด แต่ว่าหม่องที่เพิ่นตัดนั่นสงสัยสิยาวแล้วล่ะ <coughs> อากาศมันเย็น มันก็เลยบ่ทันได้ใหญ่คักปานใด สุดยอด มาดามบ่ตัดเลิกเด้อ เพราะว่าสิเอาไปเฮ็ดขนมกุ้ยช่าย ปกติมาดามก็เป็นคนบ่ค่อยตัดเลิกอยู่แล้ว <laughs> เป็นคนบ่ตัดเลิก เพราะว่าย้านถืกหัวมัน แล้วแต่ความมักเลยจ้ะ แต่ว่าตัดเลิกไปกว่านี้หน่อยนึงก็ได้ บ่ถืกดอกหัวเพิ่นน่ะ บ่ถืกดอก รุ่นเนี่ย ไปเฮ็ดขนมกุ้ยช่าย แซ่บ อร่อยมาก ถ่ายบรรยากาศท่าเพิ่นเก็บให้เบิ่งเด้อ พู้นน่ะ พี่น้อง พู้นน่ะ สองคนผัวเมียเพิ่น ผู้เฒ่าดอก เห็นบ่ คนละถุง สองถุงพู้นน่ะ นี่ก็ดินบ่ล้วนคือกัน เดี๋ยวให้เพิ่นไปก่อน เดี๋ยวสิพาไปเก็บหม่องเก่าเฮา ที่เพิ่นเก็บ ดินบ่ล้วน เอาลงเลิกบ่ได้ไหม เดี๋ยวสิเข้าไปทักเพิ่น โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันงาม ออนซอนความงามของเพิ่นน่ะแหม ออนซอน ออนซอน ซอนคักอีหลี เดี๋ยว กล้องลงหน่อยหนึ่งก่อน เป็นกอเลยเนาะ เอาเป็นกอเลย นี่เป็นไร ป๊าด พี่น้องเบิ่ง แต่เสียอย่างเดียวดินไม่ล้วนเนาะ เดินทางนี้ กอนี่ กอใหญ่ๆ นี่ กอใหญ่ๆ บัดนี้ โอ้ย เห็นไหม สุดยอดอีหลีเลย งามสุดยอด ให้ตัดเบิดมื้อเบิดเว็นไผก็ตัดได้เลย ให้ตัด นั่งตัดเบิดมื้อเบิดเว็นก็ตัดได้ เพราะว่ามันงามซะเหลือเกินเนาะ หันมาทางนี้บัดนี้ โอ้ นั่นขอโทษนะจ๊ะเด้อ นี่ สวยจริงๆ นะเธอน่ะ เจ้าน่ะงามหลาย โอ้ย พุ้นน่ะ อีกน้อยๆ พาก็ขึ้น ว้าย ข้อยสิได้กินอีกดนอยู่ดอก มีพ่อแม่พี่น้องเพิ่นว่า มันปลูกบ่ขึ้นบ้านเฮาว่าซั่น พ่อพี่น้องอย่าอยากได้เถาะ <laughs> มันปลูกบ่ขึ้นว่าซั่น เพิ่นว่า มันปลูกบ่ขึ้น เดี๋ยวสิพาตัดจักหน่อยแล้วเดี๋ยวพาไปเบิ่งดอกเนาะ หาเก็บดอกสิได้บ่ เป็นตาคือบ่ คิดว่าบ่คือปานใดดอกมันพันใหญ่เนาะ ตัดไปก่อนนี่ล่ะ ได้กินแท้ละดอก เห็นบ่ดอกมันกำลังขึ้น ข่อยตัดเอา ตัดเอา หมู่เจ้าดึงเอา ดึงเอา <laughs> ยังบ่ทันได้ไป เห็นบ่พุ้นน่ะ ถุงบักใหญ่หนึ่ง คนละถุงพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พุ้นน่ะ คนถุงบักใหญ่ <laughs> ถุงใหญ่กว่ากะต่าแพทย์พุ้นน่ะ เอาไปโลด ไปหลายๆ ข่อยก็เอาหลาย เจ้าก็เอาหลายคือกัน เอาหม่องใดอีกบัดนี้ สิพาไปเก็บนำเพิ่นนั่นแหละ เอาหม่องนี้ก่อน โอ้ย เอ้ย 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 มีแฟนคลับคอมเมนต์มา แต่มันแฟนคลับบ่แม่นค่ะ มาเบิ่งไผก็ว่าแฟนคลับเบิดนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย สมรวมมาเลย เพิ่นว่า ทนเบิ่งบ่ไหวแล้ว เว้าดูโพดว่าซั่น <laughs> เอาอีกแล้ว เจอมาดามเข้าไปว่าติ มาดามเว้าดู ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะพี่น้อง บ่เว้าเป็นไปบ่ได้ บ่แม่นมาดามเด้อ เปลี่ยนช่อง ชื่อช่องใหม่ซะบ่ มาดามเว้า <laughs> มาดามเว้าหลาย มันค่อยม่วนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย Hi. <laughs> Jeg kan godt lide. <laughs> Ja. <laughs> ไปแล้ว เพิ่นเมือแล้ว เจ้าเมือข่อยก็สิไปเก็บหม่องหั้นต่อ เดี๋ยวข่อยเอาก้อนนี้ก่อน เพิ่นดึงเอา ดึงเอา เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งฮอยเพิ่น เพิ่นดึงเด้อพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปดูฮอยแล้วดึง <laughs> มันสิเป็นแนวใด <laughs> เดี๋ยวเอาฝั่งนี้ก่อน พุ้นนะพี่น้องจ๋า เจ้าเห็นบ่ เจ้าเห็นบ่คะ ความจริงอยู่หม่องใกล้ๆ อยู่ป่าแถวๆ หม่องเฮ็ดงานก็มีเด้อพี่น้อง เพียงแค่ว่า โอ้ย มันต้องเอาลูกมาส่งบ้านนะแหม อยากไปเก็บนำเอื้อยอยู่ อยากชวนเอื้อยไปเก็บก็เหลือตนบักหลา บักหลาสินั่งถ่าแม่น่ะแหม ก็เลยต้องมาเก็บแถวนี้ แถวบ้านเจ้าของ มันก็มีให้เก็บคือกันนั่นล่ะ ฮู้อยู่ แต่ว่าก็อยากเก็บนำเอื้อยเนาะ <laughs> ม่วนน่ะแหม เก็บผู้เดียวมันก็บ่ม่วนปานใด เห็นบ่ เพิ่นหนีไปแล้ว ฝรั่งเพิ่นก็หนีจากมาดามไปแล้ว ฝรั่งก็หนีไปแล้ว สองตายายหนีไปแล้ว ถืกไม้ โอ้ ถืกหยังน้อยเนาะ บ่ขาด โอ้ย ลุกยาก ฟิต สุดฟิต เอากอนี่เนาะ เบิ่งติล่ะพ่อพี่น้อง เพิ่นถามว่าเธอถ่ายแต่ของแท้ซั่น แม่น บ่ได้บอกดอกว่าถ่ายพวกเพิ่นนำ เดี๋ยวเพิ่นสิว่า <laughs> ลักถ่ายหมู่เจ้าอยู่เด้อ <laughs> จำได้ไหมตรงเนี้ยที่มาดามมาเก็บเนี่ย พี่น้องจ๋า จำได้บ่คะ หลายโพดละ กระเทียม หมอกเบิดมื้อเบิดเว็นได้ยันนี่ แต่ว่าไคอยู่เลิกงานมาละแดดออกแหม เป็นจั่งบุญ แล้วก็เลยว่า โอ๊ย บ่ได้แล้ว เพราะว่ามันบ่ได้ออกป่าหลายมื้อแล้ว เดี๋ยวสิบ่มีแนวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ก็เลยต้องมาแล้ว ช่วงนี้กระเทียมกำลังมีพอให้ได้เก็บ ก็ต้องมาเก็บกระเทียมกัน ดีกว่าบ่มีแนวเก็บให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ดีกว่าบ่มีแนวเก็บ นะ เฮ้ย โพดโพบักโมบักแตง ค่อยเลย เขี่ยเบิ่งเจ้าเบิ่ง เนี่ย หม่องนี้ไคกว่าเมื่อกี้อยู่ เอาก่อน สิเต็มกะต่าแล้วล่ะ เป็นไร เรามีถุง เรามีถุงอยู่ สุดยอดอีหลีเนาะ เอากะต่าน้อยๆ หนึ่งดอกมา บ่ได้เอากะต่าใหญ่มา โอ้ ก้อนหินชัดๆ <laughs> เบิ่งกอนั่นเด้อพี่น้องจ๋า เจ้าคืออลังการงานสร้างเลย พุ้นนะ อลังการอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ย โพดโพอีหลีเลยนี่ ถ่ายรูปอีกแล้ว อดถ่ายบ่ได้ละจ้ะ เด้อ เอาทางอันนี้ <laughs> เยี่ยว ให้หัวอยู่ผู้เดียวเถอะ บ่มีคนมาหัวนำก็ได้ ตัดหมุนรวยกล้วยรวยกล้วย หัวสั่นหัวค้อน อันตัด เอาทางอันนี้ตัด โอ้ย เหงือตะของเอาละ พี่น้อง แล้วสิเอากอใดเนาะพี่น้องเนาะ เลือกบ่ถูกเลย เลือกไม่ถูกเลย จะเอากอไหนดี เอานี้หน่อยหนึ่ง ถืกอีกบ่ล่ะ บ่แม่นจับมีดสันมีดผิดด้านอีกแล้วบ่ มาดามเจ้า เจ้าเป็น เฮ้ย งามกระดอกกระเดี่ย คือเขาน่าสิจ้างตัดกระเทียมรับจ้างเนาะพี่น้อง แพทย์สิมานั่งตัดรับจ้างอยู่นี่ล่ะ <laughs> คือกันกับเกี่ยวข้าว คือกันกับถอนกล้าแม่นเนาะ คันมีนะโว้ย มาทุกมื้อเลย จังหน่อย เจ้าเบิ่ง เจ้าเบิ่งพุ้นน่ะ ดอกก็กำลังออกเนาะ เก็บเอาดอกก่อนเด้อพี่น้องจ๋า ดอกของแซ่บ <laughs> แซ่บ ดอกรุ่นเนี้ย หวานแซ่บ กระเทียมดงนี่แล้วอยากใหญ่คัก อยากคักกว่าดงอื่นอยู่ เกิดแต่ก่อนหมู่ก่อนพวก เอาหม่องใดอีกคะ เดี๋ยว ซอยกันเลือกเด้อจ้ะเด้อ เอาหม่องใดอีกคะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันฮอยเพิ่นเก็บในคลิปต่อไป คลิปนี้ ตัดกระเทียมนี่ นี่ฮอยมาดามมาละมาตัดนี่ ฮอยแพทนั่นละจ้ะ เลิศแล้วล่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ เบิ่งตัดคราวเดียว <laughs> สุดยอดอีหลี เสียงหัวเพิ่นนี่มันเพิ่นพอใจค่ะพุ้นนะ ดูดงกระเทียมสิคะ มันเขียวเต็มไปด้วยกระเทียมเนาะพุ้นนะ ทั้งฝั่งพุ้นก็แม่น ใหญ่คักใหญ่แน่ดงนี่ นี่แค่อีกฝั่งหนึ่งเด้ บ่ทันได้ไปอีกฝั่งหนึ่ง นี่จ้ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ทุก Like ทุกแชร์ที่มีให้ MADAM HED MUSHROOM แล้วก็ Enjoy Lifestyle in Denmark บ่ได้มานำกันเนาะจ้ะเนาะ แต่ก็ม่วนคือเก่า โอ้ย ย่างเหยียบกระเทียม ขอโทษ ขออภัย ม่วนคือเก่า ไปแล้วจ้า ติดตามอัน เจอกันในคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ ติดตามตอนต่อไปเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งฮอยฝรั่งเพิ่นเก็บ เพิ่นเก็บแนวใด ไป นี่จ้ะ กด Like กดแชร์ไปรัวๆ เด้อ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ เดี๋ยวสิเอาใส่ถุง พอมาละเก็บใส่ถุงก่อนเนาะ เฮามีถุงอยู่ไหม มา นี่เบี้ยน้อยๆ เพิ่น เฮ้ย ขออนุญาตตั้งทับเลย มา เอาถุงมาเก็บใส่ก่อนจากไปเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เก็บ เก็บ พ่อแม่พี่น้องสิได้เบิ่งวิธีการนำ มาดามมีเป้ มีเป้มานำ เป้ใส่ถุง ใส่ถุงใส่น้ำใส่หลายๆ อย่างหั่นล่ะ ใส่ทุกอย่าง เตรียมพร้อม ใส่ถุงเนาะ จั่งซี้ กระเทียมงามๆ เสียไปฝากผู้ใดก็ดีใจเด้อพี่น้อง ดีใจแทนเพิ่น นี่มื้อนี้ก็เสียไปฝากเพิ่นอีกนำ แล้วก็สิจ่งไว้ได้เฮ็ดขนมกุ้ยช่ายนำ ไปเก็บมันนั่นกะเรียบร้อยไปแล้ว เพราะว่าให้เพิ่นไปหลายๆ ก็คั้นส้มมันก็เหลือหน่อยเดียวคือกันจ้ะ <laughs> เพิ่นก็ว่าเหลือหน่อยเดียว เก็บคราวเดียว เต็มกะต่า แล้วมันมีแต่ใบเนาะ ใบมันหลาย ลำต้นหม่องหั้นนะ <laughs> ที่แพทย์ว่าอดเก็บบ่ได้ แต่เสียดายดินมันเหนียว ดินมันพันได้แห้งดี ไปแล้วจ้า บ๊ายบายเด้อจ้า รักนะจุ๊บๆ จ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ